บางครั้งแค่ไม่มีชื่อในทีมชาติ มันก็ดังพอจะทำให้ทั้งโลกได้ยินเสียงความเงียบ
สดจัด ชัดจริง at ดี บี ดี เอ็น ดูบอลดูหนัง .com
ค็อบบี้ เมนู เคยเป็นเด็กที่คนทั้งประเทศจับตามอง ตอนที่เขายืนเด่นเป็นตัวจริงในนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบสี่ ชุดใหญ่ของอังกฤษ แต่วันนี้แค่ชื่อในทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ยังไม่มีใครพูดถึงเขาเลยด้วยซ้ำ มันไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอหรอกนะ แต่มันเป็นเพราะเขาไม่ได้ถูกเลือก และที่เจ็บกว่าการไม่ได้ลงเล่นในสนามคือ การไม่ได้รับโอกาสเลยตั้งแต่ต้น เราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างในทุกเช้าที่ต้องเข้าแคริงตัน แล้วเห็นตัวเองหลุดจากทีม แต่เรารู้แค่ว่าเด็กอายุ ยี่สิบ คนนี้อดทนมามากพอแล้ว ล่าสุด ฟาบิซิโอ โรมาโน รายงานว่าเขาเดินเข้าไปหาโค้ชกับเอเย่นต์ของตัวเอง แล้วพูดตรงๆว่า ผมไม่มีความสุข คำพูดนั้นไม่ใช่คำเรียกร้อง ไม่ใช่คำกดดัน แต่มันคือเสียงเบาๆของคนที่แค่อยากได้โอกาส แมนยูไนเต็ดเลือกที่จะปฏิเสธคำขอ ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยเขาไป เพราะยังมองว่าเขาสำคัญ แต่บางทีการไม่ปล่อย มันก็ไม่ได้แปลว่ารัก มันอาจแปลแค่ว่ายังไม่มีใครมาแทนได้ก็เท่านั้นเอง คนเราจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโอกาสได้นานแค่ไหนกันเชียว เด็กคนหนึ่งที่เคยถูกพูดถึงว่าเป็นอนาคตของทีม วันนี้ต้องมานั่งเงียบอยู่ข้างสนาม เห็นชื่อคนอื่นๆทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ ขณะที่เขายังรออะไรบางอย่าง ที่ไม่รู้จะมาหรือเปล่า เขาอาจพยายามมองโลกในแง่ดี อาจยังมีความหวังว่าซัมเมอร์หน้าบรูโน่จะย้าย คาเซมิโร่จะหมดสัญญา แล้วตำแหน่งหมายเลข แปด จะเป็นของเขาเสียที แต่คำถามคือ ถ้าถึงวันนั้นจริง ๆ เขายังอยู่ในสภาพจิตใจที่พร้อมจะเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หรือเปล่า เรากลัวว่าถ้าเขายังต้องรอโดยไม่มีความชัดเจน ความรักที่เขามีให้สโมสรจะค่อยๆ เหือดหายไปพร้อมกับความมั่นใจในตัวเอง มันไม่แฟร์เลย ที่คนคนหนึ่งจะต้องเงียบ ทั้งที่เขาแค่อยากได้โอกาสเติบโต เรารู้ดีว่าแมนยูไนเต็ดมีเหตุผล แต่บางที คนเราก็ไม่ควรถูกเก็บไว้เพราะทีมไม่มีใครดีกว่า เขาควรถูกเลือกใช้เพราะเขาเก่งพอ และถ้าไม่ใช่ตอนนี้เมื่อไหร่ล่ะ ในโลกของฟุตบอลที่วิ่งเร็วเหลือเกิน บางครั้งสิ่งที่บอบบางที่สุด คือหัวใจของเด็กที่ยังไม่ทันได้เริ่มบิน แต่กลับถูกขังไว้ในกรงของคำว่าอดทนอีกนิดนะ ข้างนอกอาจมีคนมากมายที่เก่งกว่า แต่ในหัวใจแฟนบอลบางคน ยังเชื่อว่าค็อบบี้ เมนู ยังเป็นเด็กที่มีบางอย่างพิเศษ แค่ขอให้ใครสักคนมองเห็นมันอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะหันหลังให้เราไป ตลอดกาล
สดจัด ชัดจริง at ดี บี ดี เอ็น ดูบอลดูหนัง .com